ได้ชิดเพียงลมหายใจ แค่ได้ใช้เวลาร่วมกัน แค่คืนเท่านั้น แต่มันเกินห้ามใจ
ครูทุกคนจะเดินนี้
ที่ค้างในความรู้สึก ที่ลึกๆเธอคิดยังไง รักเธอเท่าไร แต่ไม่เคยพูดกัน
อะไรที่อยู่ในใจก็เก็บเอาไว้ มันมีความสุขแค่นี้ก็ดี มากมาย
เธอจะมีใจหรือเปล่า เธอเคยมองมาที่ฉันหรือเปล่า ที่เราเป็นอยู่อย่างนั้น คืออะไร เธอจะมีใจหรือเปล่า มันคือความจริงที่ฉันอยากรู้ติดอยู่ในใจแต่ไม่อยากถาม กลัวว่ามันเปลี่ยนไป รู้ว่าเธอเปลี่ยนไป
อันนี้แบ่งท่อนที่ประสานกันแล้วใช่ไหมครับ คีย์เป็นไงครับพี่
โอเคนะ
ครับ และการประสานเท่าๆกันไหมครับ
มีแต่นี่คนเดียว มีเต๋ามีอยู่วรรคหนึ่ง
ก็
ยังหวาดเสียวอยู่เนี่ย
ต้องทำให้ได้อุตส่าห์มีแค่วรรคเดียวแล้วนะนี่ใจดีแล้วนะพี่ปุ้มใจดีแล้วนะ
ครับ
จริงๆแล้วควรจะประสาน
ต้องสลับกันไป
ใช่ เพราะฉะนั้นต้องไปเอาคะแนนอย่างอื่น ไม่นับคะแนนความหล่อด้วย
ครับทราบแล้วครับ
เอาหล่อไม่ได้หรอ
คีย์นี้
F sharp ไหวไหมคชา
สบายครับ
ถึง
เต๋าแน่ไหวแน่นะ
ใจหรือเปล่า
แล้ว
ลองลดดูว่าครับหรือว่าไงหรือว่าเอานี้เลย
เอานี้แหละ
อันนี้นะ ได้
คราวนี้ มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับที่คิดว่าอยากจะให้ ดนตรีสำหรับเพลงนี้เป็นยังไงอยู่หรือเปล่า
อ๋อ
แรงมากเดี๋ยวก็เอาไม่อยู่อีกนะ ก็เดี๋ยวลองฟังเพลงแท็กก่อนแล้วกันนะครับ
อัพคีย์ไหมลูกข้างหลัง
ไม่
ขึ้นไปอีกสองเสียง
พอแล้วครับ
ไม่บอกอะไรที่อยู่ในใจก็เก็บเอาไว้ มีความสุขแค่นี้ก็ดี เธอจะมีใจหรือเปล่า
โต๊ะ
ถึงตาย
อยากจะมอง
พอแล้ว
อ่ะโอเค
โอ้ย
เพลงคู่ต่อไปครับ